สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่า มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดหม่ำยักษ์พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนคักแล้ว แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาเป็นแบบก้อนกลมๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นจั่งซี้เลย โอ้ย ตัดเรียบร้อยพุ้นนะ พอดีกินแฮงพี่น้องเบิ่ง ผู้ใดอยากกินสุกก็กิน ผู้ใดอยากกินดิบก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ชิ้นใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ โตๆ พุ้นนะครับ อยากให้ได้เห็นแบบความใหญ่ของมันนะครับ มา บาดทีนี้พี่น้อง เอา ตัดเรียบร้อยเนาะ ย้านเสียเวลาก็เลยแบบตัดไว้เลยนะครับ <coughs> แกล้มกับอันนี้เฮาคือเก่าครับพี่น้อง กระเทียม พริก เข้ากันแล้วที่สุดแล้วกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ ข้าวเหนียวก็ซื้อเอามาใหม่ๆ มาเด้อ มาเด้อ คำแรก คำแรกแหกหมาน นี่ กระเทียม พริกครับ เข้า โซยเข้าไปเลยคำแรก สุดยอด อยากให้เห็นแต่เนี่ย แซ่บ กินเข้าไป หอมกระเทียม <coughs> นะครับ แต่ว่าพริกเผ็ดเผ็ดพี่น้อง กระเทียมแกะเรียบร้อย กัดพริกหน่วยเดียวรู้เรื่อง <coughs> เอาฮอดสะระแหน่มากับ สุดยอด หม่ำเมืองหนองบัวลำภู กินสะระแหน่เข้าไปก็เพิ่มความหอมได้แหละครับ สุดๆ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ สมอยากอยู่พี่น้อง กินบ่เบิดก็จะไปเฮ็ดสุกกินครับบัดนี้ ได้ยินเสียงขากรรไกรนำ ขออภัยนะครับเด้อ บ่หาย แก้บ่หาย ข้าวฮ้อนๆ เทิงพริก <coughs> เทิงกระเทียม ตาย ตาย โอ้ เอาน้ำอยู่พี่น้อง เบิ่งหนึ่งนี่ น้ำบักพร้าวปั่น เทิงเผ็ดเทิงแซ่บละงานนี่ โอ้ ลม ลมดี คันแม่นกระเทียมโทนนี่ ได้บ่พอสามหัวครับ น้ำตาแตก กินต่อบ่ไหว กระเทียมโทนสดๆ เด้ แต่ว่าคันกินแบบดองที่ผมขายอยู่นี่ สู้ตายโลด จักหัวก็กินได้ครับ เพราะมันดองแล้ว กินง่าย เผ็ด โอ้ย จวดขนาด พริกแหม มันต้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ มันจั่งแซ่บเนาะ จวดขนาด กัดบักพริกเข้าไป อันนี้คือกินดิบแล้วเด้อ คันบ่กินก็บ่ได้พี่น้อง <coughs> เผ็ด เผ็ดหื้นปานใดยังกินคือเก่า ผมงึดว่าเสียงขากรรไกรมันคือบ่เซาจักเที่ย โอ้ งึดพี่น้อง ย้านพี่น้องรำคาญ <laughs> แต่มันแก้บ่หายครับ จักสิแก้แนวใด อยากกิน แต่ว่าเทิงเผ็ด เก็บละ จักดังอิหยังคักแน่ อันนี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ